สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 1216 ของสงครามยูเครนรัสเซียแล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในสนามรบจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง โดยทางฝั่งของยูเครนมีแนวโน้มเป็นฝ่ายได้เปรียบในหลายจุด ขณะที่รัสเซียต้องเผชิญกับความสูญเสียที่รุนแรงและบุกไม่ค่อยขึ้น นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ายูเครนก็ได้เริ่มโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลังงานของรัสเซียเพิ่มเติม ส่วนรายละเอียดในเนื้อหาข่าวจะมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้เราไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคืนที่ผ่านมาโดรนของยูเครนก็ได้ถล่มคลังเก็บน้ำมันของรัสเซียในแคว้นรอสตอฟจนเกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ขึ้น แม้ว่าสื่อของรัสเซียจะไม่ยอมเอ่ยชื่อโรงงานโดยตรง แต่ว่าภาพถ่ายจากดาวเทียมก็ได้ตรวจพบจุดความร้อนที่ชัดเจนบริเวณดังกล่าว ซึ่งเป็นแหล่งเก็บเชื้อเพลิงสำหรับกองทัพรัสเซีย และนอกจากนี้ยังมีรายงานการระเบิดในพื้นที่ใกล้เคียง อย่างฐานทัพอากาศและโรงกลั่นน้ำมันอีก 4 แห่งในแถบทางตอนเหนือของแคว้นรอสตอฟ ก็คือทางฝั่งของยูเครนเขาก็พยายามที่จะเล่นงานจุดยุทธศาสตร์ของรัสเซียในแนวหลัง โดยเฉพาะพวกโรงกลั่นน้ำมัน สิ่งเหล่านี้จะทำให้เครื่องจักรสงครามของรัสเซียนั้นขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง ทำให้ปฏิบัติการในแนวหน้าอาจจะต้องสะดุดลง พร้อมทั้งมันจะทำให้เงินทุนในการทำสงครามของรัสเซียลดลงไปด้วยครับเพราะว่าประเทศรัสเซียนั้นก็เป็นผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ของโลก ดังนั้นยูเครนเขาก็สู้แบบเต็มที่นะครับ พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ทรัพยากรในการทำสงครามของรัสเซียลดลงให้ได้มากที่สุดครับ ส่วนข่าวต่อมานับว่าเป็นข่าวดีสำหรับยูเครน พวกเขาสามารถตีโต้ฐานรัสเซียในแคว้นซูมีได้ ในแนวรบทางเหนือยูเครนสามารถปลดปล่อยหมู่บ้าน Andrivka ในแคว้นซูมีได้สำเร็จ การโจมตีกลับอย่างหนักหน่วงทำให้ทหารรัสเซียต้องล่าถอยออกจากพื้นที่ไปถึง 700 เมตรในบางจุด ขณะเดียวกันพลเอกอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ของยูเครนระบุว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นับเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันล่วงหน้าเพื่อสกัดกั้นการบุกจากกองทัพรัสเซียกว่า 50,000 นายที่กำลังรวมพลอยู่ด้านหลังของชายแดน การรบที่ซูมี่กองพันที่ 810 ของรัสเซียถูกโจมตีอย่างหนัก และกองพันที่ 115 ก็ล้มเหลวในการยับยั้งการรุกของยูเครน แม้ว่ายูเครนจะไม่ได้มีเครื่องบินรบมากมายเหมือนกับรัสเซีย แต่ว่าพวกเขาก็ได้ใช้โดรนแบบ FPV ในการครองอากาศ และสามารถทำลายกำลังรบของรัสเซียได้เป็นจำนวนมากในพื้นที่แห่งนี้ครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทหารยูเครนนะครับ พวกเขาไม่ได้ทำแต่เพียงการตั้งรับแต่เพียงฝ่ายเดียว เมื่อมีโอกาสยูเครนก็บุกสวนได้บ้างเช่นกัน แต่ถ้าหากว่าใครได้ไปดูสนามรบที่ซูมี่ บางท่านอาจจะคิดว่านี่อาจจะไม่ใช่โลกของเรานะครับ เพราะหากว่ามองดูเผินๆมันก็เหมือนกับดาวอังคารหรือว่าดวงจันทร์ ซึ่งมีแต่หลุมแต่บ่อเต็มไปหมดครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานของทหารยูเครนในพื้นที่ทางโดเนตกันบ้างนะครับซึ่งหน่วยข่าวกรองของยูเครนพวกเขาก็ได้สืบทราบว่ารัสเซียได้นำรถขนส่งไปเก็บไว้ในโกดังแห่งหนึ่งซึ่งก็ซ่อนพวกรถขนส่งทางการทหารเอาไว้เป็นจำนวนมากดังนั้นแล้วยูเครนพวกเขาก็ไม่พลาดครับและได้ทำการโจมตีกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ซึ่งมันก็ส่งผลให้อย่างที่เราได้เห็นรถขนส่งทางการทหารของรัสเซียนั้นเหลือแต่ซากไปเลยครับ ส่วนผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็บอกว่าพวกรถขนส่งรถบรรทุกเนี่ยมีความสำคัญกับการทำสงครามนะครับเพราะว่าการเคลื่อนย้ายทั้งกำลังพลยุทโธปกรณ์อาหารหรือว่าเสบียงต่างๆก็ต้องอาศัยพวกมันหากว่าถูกทำลายไปมากๆก็แย่เช่นกันส่วนสถาบันศึกษาสงครามแห่งสหรัฐอเมริกาก็ได้สรุปการรุกในฤดูร้อนของรัสเซียว่าพวกเขามีความคืบหน้าน้อยมากทั้งที่การสูญเสียของกองทัพรัสเซียนั้นก็สูงไม่น้อยเลยครับ ต่อมาเราไปดูผลงานในพื้นที่ของทุกมากันบ้างโดยพื้นที่แห่งนี้มันก็ตั้งอยู่ห่างจากแนวหน้าไปราวๆ30 กิโลเมตรนะครับโดยยูเครนได้ใช้โดรนแบบ FPV โจมตีขบวนรถไฟบรรทุกเชื้อเพลิงของรัสเซียซึ่งขบวนขนส่งน้ำมันเหล่านี้ก็มีน้ำมันมากถึง 30,000 แกลลอนต่อโบกี้เลยครับนับว่าเป็นความสำเร็จอย่างงดงามของทางฝั่งยูเครน ส่วนภาพต่อมาก็จะเป็นทำลายยานเกราะของกองทัพรัสเซียที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ โดยก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีการต่อสู้กันนะครับ แล้วพลยานเกราะของรัสเซียก็ได้ทิ้งยานเกราะของพวกเขาไปเพื่อหนีเอาตัวรอด ส่วนทางฝั่งยูเครนนั้นก็คาดว่าจะไม่สามารถเข้ามาลากยานเกราะไปใช้งานได้ จึงได้ส่งโดรนเข้ามาเก็บงานในภายหลังครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราดูข่าวใหญ่กันบ้าง โดยกระทรวงกลาโหมของยูเครนได้เปิดเผยว่ากองกำลังของรัสเซียได้เปิดฉากโจมตีอย่างต่อเนื่องนานกว่า 3 ชั่วโมง ในแนวรบภาคตะวันออกของยูเครน โดยมีการใช้ทั้งยานพาหนะหุ้มเกราะและจักรยานยนต์ทางยุทธวิธี ในความพยายามฝ่าแนวป้องกันของยูเครนในเขตลูฮันสก์แต่ว่าผลลัพธ์กลับกลายเป็นหายนะสำหรับฝั่งของรัสเซีย เมื่อยานเกราะและรถมอเตอร์ไซค์อย่างน้อยจำนวน 18 คันถูกทำลายระหว่างปฏิบัติการ กองทัพยูเครนยังได้เผยแพร่คลิปวิดีโอจากโดรนที่จับภาพเหตุการณ์ในระหว่างการโจมตีไว้ได้อย่างชัดเจน แสดงเห็นถึงการเคลื่อนกำลังรุกด้วยความรวดเร็วจากรัสเซีย และการตอบโต้ของยูเครนที่เฉียบขาดและแม่นยำ ซึ่งนำไปสู่ความสูญเสียจำนวนมากของฝ่ายรัสเซียในระยะเวลาอันสั้นแนวรบที่เมืองลูฮันในภูมิภาคดอนบาสยังคงเป็นพื้นที่ปะทะอย่างรุนแรงระหว่างทั้งสองฝ่าย โดยยูเครนยังคงสามารถรักษาพื้นที่สำคัญไว้ได้ แม้จะต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดนี้ตอกย้ำว่าความพยายามของรัสเซียในการรุกคืบยังคงต้องแลกมาด้วยความสูญเสียจำนวนมาก อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญทางด้านความมั่นคงเตือนว่า การโจมตีระลอกนี้อาจเป็นเพียงการทดสอบแนวตั้งรับ ก่อนจะเกิดการผลักดันที่ใหญ่กว่าในอนาคต โดยอาจมีการใช้กำลังสนับสนุนที่มากขึ้น เช่นปืนใหญ่สนาม โดรนกามิกาเซ่ และอากาศยานรบ เพื่อพยายามเจาะแนวตั้งรับของยูเครนให้ได้ครับ ก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนต่อไปสำหรับการต่อต้านการรุกรานจากรัสเซียครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 24 มิถุนายน ฐานราบก็สูญเสียไป 1,200 นาย รถถัง 1 คัน รถหุ้มเกราะ 7 คัน ปืนใหญ่สนาม 21 กระบอก ระบบจรวดไหลลำกล้อง 1 ระบบ โดรน 198 ลำ ครูซมิสไซล์จำนวน 12 ลูก และรถขนส่งทางการทหารอีกจำนวน 100 คัน ถือว่าวันนี้กองทัพยูเครนสามารถทำผลงานได้ดีไม่น้อยเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมในช่วงสุดท้ายนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารจากสำนักข่าวอาจาซีรากันบ้างนะครับ ซึ่งพวกเขาได้รายงานว่ามียอดผู้สูญเสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธของรัสเซียที่กรุงเคียฟเมื่อช่วงต้นของสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นอีก 10 ราย รวมถึงเด็ก 1 คน นอกจากนี้โดรนของรัสเซียก็ได้โจมตีไปที่ภูมิภาคโซมีทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 3 ราย รวมถึงเด็กอีก 1 ราย ตามรายงานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ส่วนทางด้านกองทัพยูเครนได้โจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียในทางภาคใต้ โดยรัสเซียนั้นก็ได้ส่งน้ำมันเหล่านี้ไปให้กองกำลังของรัสเซียในพื้นที่ยึดครองของยูเครน ตามรายงานของเสนาธิการทหารยูเครนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ทำงานต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ